สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพบเขาหรือน้องเขาอยู่เพเปอร์โซค่ะ วันนี้แบบเป็นผู้ชายเนาะก็แอบเขินๆเหมือนกัน
君の虜に。
ก็ เขินไม่รู้จะพูดยังไง ก็พูดปกติแล้วกันเนาะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเขาตอบคำถามของ เพื่อนๆเองเนาะสำหรับเพื่อนๆคนแรกเนี่ยที่ถามเขามาว่า quest เนี่ยอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงนี้เลยตรงด้านล่าง ในส่วนใกล้ๆ story เนาะ quest ตรงเนี้ยถ้าเป็นไปได้ถ้าอยากจะแบบเทพเร็วๆอ่ะพยายามทำให้ได้ทุกกล่องเลยเนาะ อันนี้ก็ขอตอบคำถามในส่วนของ เพื่อนๆก่อนเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็จะมีของรางวัลที่จำเป็นต้องใช้ในการอัปเกรดต่างๆมากมายเลย ส่วน ของเพื่อนๆคนที่2ก็คือการอัพ story ตอนนี้คือเขา ต้องขอโทษด้วยเนาะคือ ID อ่ะเขาดันเปลี่ยนเครื่องแล้ว ID มัน คือเขาลืม ID ว่าเขาสมัคร ID อะไรเนาะ เลยกลายเป็นว่าเขาต้องเล่นใหม่นั่นเองเนาะ แต่เขาคิดว่า ถ้าจะทำจริงๆอ่ะให้เพื่อนๆพยายามอัพพลังตรงนี้ ให้มากๆเนาะ เนี่ย ซึ่งมันสำคัญมาก เดี๋ยวจะทำคลิปย่อยให้อีกทีเนาะ ตอนนี้คือ เราก็ยังทำไม่ถึงเหมือนกัน เพราะว่าเพิ่งเล่นใหม่ คือต้องแบบสร้างใหม่เลยเนาะ อันนี้ต้องขอโทษในส่วนตรงนี้ด้วย ส่วนเพื่อนๆคนที่3ที่ถามเขามาว่า นี่ ยา ตัวในส่วนของยาเนี่ยใช้ทำอะไรเนาะ ยาพลังกายอ่ะใช้ฟื้นฟู3แต้มก็คือ ใช้ในส่วนตรงนี้นะเพื่อนๆ ในส่วนของเกวียนนั่นเองเนาะ นี่ ใช้กับเกวียนส่งของอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรากดปุ๊บเราก็กดสามารถฟื้นฟูได้ทั้งหมด3แต้ม แล้วก็ ตัวคันรถเนี่ยมันก็จะวิ่งกลับไปกลับมา3ครั้งประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถ้าในส่วนของยาพลังกายเนาะ ส่วนยาอื่นๆ ยาพลังงานเนี่ย รู้สึกว่าใช้กับคนรู้ใจเนาะ ส่วนไอ้ตัวเนี้ย ยาสีฟ้าๆเนี่ย ใช้กับลูกบุญธรรมเนาะ 3แต้ม ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เพราะว่ายาก็จะมีประมาณ3สูตร 3แบบด้วยกันเนาะ แต่จะมีแบบจำกัดการซื้อเนาะ ก็คือเราสามารถ ซื้อยาได้แค่วันหนึ่งไม่เกิน10เม็ด ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกแพ็กเกจเนาะ ถ้าใครแบบอยากซื้อแบบคุ้มๆก็ลองเข้ามาดูตัวในส่วนแพ็กเกจดีกว่า ก็จะเป็นชิลๆนิดนึง วันนี้แบบออกแนวชิลๆนิดนึงเนาะ แอบเขินนิดนึงเหมือนกัน ยังไงก็เขาหวังว่าแบบเพื่อนๆเนี่ยจะ เขาหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมเล่ห์รักวังหลวงเนาะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆที่เพิ่งมาใหม่หรือว่าอะไรเงี้ยก็ลองมาเล่นกันเยอะๆนะ ตอนนี้ก็เขาได้มีการเปิดเซิร์ฟใหม่หลายเซิร์ฟมากเลยเนาะ แต่ว่าเขาเนี่ยก็พยายามเลือกเซิร์ฟแบบต้นๆไว้ สำหรับตัวเขาเองเนาะ ยังไงก็ ไม่รู้จะพูดอะไรละ วันนี้รู้สึกเขินๆยังไงไม่รู้ ก็ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ ใครมีอะไรสงสัยก็ สอบถามได้เนาะ ก็ถ้าเขารู้เนี่ยเขาก็จะรีบมาตอบเลย ขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชม แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็กระทืบซับกระทืบไลค์ให้เขาด้วยนะ ขอบคุณค่ะ อ้อ ลืมไปวันนี้เป็นผู้ชาย ขอบคุณครับ <chuckles>